สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์แอดเวนเจอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากอิตาลีที่กำลังถูกจับตามองจากไบเกอร์ทั่วโลก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก MV EXPLORER รถจักรยานยนต์สายผจญภัยที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ดุดันเอาไว้ในคันเดียวสำหรับใครที่เป็นสายท่องเที่ยว สายแอดเวนเจอร์หรือแม้กระทั่งคนที่ชื่นชอบการครอบครองมอเตอร์ไซค์พรีเมียม ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาด เพราะเราจะมาเจาะลึกทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเครื่องยนต์เทคโนโลยีฟีเจอร์การใช้งานรวมถึงราคาจำหน่ายที่หลายคนกำลังอยากรู้ เริ่มจากการออกแบบก่อนเลย MV Explorer สองพันยี่สิบหก มากับเส้นสายที่สะท้อน ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ MV Agusta อย่างชัดเจนมีความโฉบเฉี่ยวแต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไปด้วยความบึกบึนที่เหมาะกับการลุยทุกสภาพถนน ตัวถังถูกออกแบบให้เพรียวบางเพื่อให้ควบคุมง่ายเวลาออกทริปไกลๆ หรือเจอสภาพเส้นทางทุรกันดาร ช่วงล่างเป็นแบบล้อหน้าขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วและล้อหลัง สิบแปด นิ้วซึ่งเหมาะกับสายลุยออฟโรดจริงจัง ส่วนไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน บังลมด้านหน้าปรับได้หลายระดับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ ในส่วนของเครื่องยนต์ MV Explorer สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ขนาด เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซีซี แบบ สาม สูบเรียงที่ขึ้นชื่อเรื่องเอกลักษณ์ของ MV Agusta ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แรงม้าและแรงบิดกว่า หนึ่งร้อย นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ หก สปีดที่มาพร้อม Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงทำให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และต่อเนื่องอย่างไม่มีสะดุด เสียงเครื่องยนต์ก็ยังคงความเร้าใจในสไตล์ MV ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในเรื่องเทคโนโลยี MV Explorer สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่กว่า เจ็ด นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและรองรับระบบนำทางรวมถึงการควบคุมเพลงและการโทรศัพท์ผ่านหน้าจอได้โดยตรง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ยังมาพร้อมกับ Riding Modes ที่ปรับได้หลากหลายทั้งโหมด Road Touring Sport และ Off-Road เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกการตอบสนองของรถได้ตามสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบ Traction Control ที่ปรับได้หลายระดับระบบ เอ บี เอส แบบ Cornering ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในขณะเข้าโค้ง รวมถึงระบบ Cruise Control สำหรับการเดินทางไกล MV Agusta ยังใส่ใจในรายละเอียดขององค์การใช้งานจริง ด้วยถังน้ำมันขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ ลิตรทำให้สามารถขับขี่ได้ไกลโดยไม่ต้องแวะเติมบ่อย เบาะนั่งถูกออกแบบให้สบายสำหรับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน เหมาะกับการเดินทางไกลเป็นพิเศษ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นของมาโซชิแบบ ยู เอส ดี ขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเซตได้ตามต้องการ ส่วนโช้คหลังใช้ของซาชที่ให้การซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมแม้เจอเส้นทางขรุขระ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ MV Explorer แตกต่างจากคู่แข่งคือเรื่องขององค์การออกแบบและคุณภาพงานประกอบที่หรูหราในแบบอิตาเลียน ใช้วัสดุระดับพรีเมียมน้ำหนักตัวรถถูกควบคุมให้อยู่ราวๆ สองร้อยสิบ กิโลกรัม ซึ่งถือว่าค่อนข้างเบาสำหรับรถในคลาสแอดเวนเจอร์ใหญ่ๆทำให้การควบคุมคล่องตัวและไม่รู้สึกหนักจนเกินไปเวลาเจอสภาพถนนที่โหด เรื่องราคาที่หลายคนรอคอย MV Explorer สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในตลาดยุโรปด้วยราคาประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ แปดแสนสองหมื่น บาท ส่วนในตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทยคาดว่าจะมีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากภาษีนำเข้า ซึ่งน่าจะอยู่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทถึง หนึ่ง ล้านบาทขึ้นอยู่กับดีลเลอร์และสเปครถที่นำเข้า สำหรับคนที่ชื่นชอบความพรีเมียมและเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ MV Agusta ต้องบอกเลยว่าราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ducati Desert X Triumph Tiger เก้าร้อย Rally Pro หรือแม้กระทั่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส จะเห็นได้ว่า MV Explorer มีความโดดเด่นในเรื่องการออกแบบและบุคลิกที่หรูหราไม่เหมือนใคร แม้ราคาจะสูงกว่าเล็กน้อย แต่สำหรับสายสะสมหรือคนที่ต้องการความแตกต่างและการขับขี่ที่มีอารมณ์เฉพาะตัว ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ถ้าพูดถึงประสบการณ์การขับขี่ MV Explorer สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว เส้นทางท่องเที่ยวไกลๆที่ต้องการความสบาย หรือการลุยทางออฟโรดที่ต้องการความแข็งแกร่ง รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด เครื่องยนต์ สาม สูบให้กำลังต่อเนื่องเสียงดุดันเร้าใจการควบคุมเบา และมั่นใจระบบเบรก Brembo ที่ใช้ยังคงเป็นระดับท็อปทำให้มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ สรุปแล้ว MV Explorer สองพันยี่สิบหก คือมอเตอร์ไซค์แอดเวนเจอร์ที่ไม่ได้มาแค่สมรรถนะ แต่ยังนำเสนอความหรูหราและอารมณ์การขับขี่ที่แตกต่าง ใครที่ชอบความพรีเมียมความเป็นเอกลักษณ์และอยากได้รถที่ไม่ซ้ำใครบนถนน ต้องบอกเลยว่าคันนี้คือคำตอบ และนี่ก็คือการรีวิวเจาะลึกของ สองพันยี่สิบหก MegaWorld Explorer จากช่อง BIKE BUZZING ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิป